แอร์เคลื่อนที่เปิดต่อเนื่องได้กี่ชั่วโมง และมีผลเสียต่อเครื่องไหมเวลาเราเปิดนานๆ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับผม ผมก็ได้ทำการทดสอบมานะครับ เพราะว่าผมเปิดแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ก็ผมเปิดแบบไม่ได้พักเลยนะ คือแบบเปิดข้ามวันข้ามคืนไปเลยนะครับสำหรับใครที่กลัวพังนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะพังนะ เราลองมองถึงตู้เย็นนะ เห็นป่ะ ตู้เย็นมันทำความเย็นเหมือนกันใช่ป่ะ เขาก็เปิดแบบทั้งวันทั้งคืนเสียบปลั๊กแบบไม่เคยได้ปล่อยเลยอ่ะ เออ สี่ห้าเดือนเป็นปีก็ว่ากันไปใช่ป่ะตู้เย็น ส่วนแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ของผม ผมก็เปิดมาประมาณสองเดือนแล้วนะ คือแบบเปิดต่อเนื่องกันเลยสองเดือนก็ยังไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ ที่ข้อที่ผมจะเห็นนะ ที่มันแบบ คือปกติปกติผมจะเปิด ยี่สิบสอง องศาใช่ไหมครับ แล้วคอมแอร์มันจะไม่ตัดทำงาน แต่พอเราเปิดต่อเนื่องกันนานๆน่ะ เราเปิดที่ ยี่สิบสอง องศาปุ๊บคอมแอร์ตัดทำงานบ่อยมาก เพราะว่าข้างบนน่ะมันจะเย็นใช่ป่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ปิดแบบมาเป็นเดือนน่ะ แบบเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ย เราไม่ได้ปิดใช่ป่ะ แล้วมันก็เลยเย็นตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์วัดอยู่ข้างบนนะครับ นั่นแหละ มันก็ทำให้แอร์ผมมันตัดบ่อยนะครับ แล้วผมก็เปิดที่ สิบแปด องศาเอาเลยเห็นว่า <laughs> เพื่อไม่ให้มันตัดการทำงานนั่นเองนะครับผม ก็ค่าไฟนะครับ ค่าไฟจะอยู่ประมาณ สองพัน บาทนะครับ อันนี้คือหน่วยละ หก บาทนะของหอที่ผมอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นค่าไฟปกติตามการไฟฟ้าอย่างเงี้ยจะหน่วยละ สี่ บาท สี่ บาทกว่าๆประมาณเนี้ยไม่ถึง หก บาทนะครับ ค่าไฟก็จะถูกลงลงไป เพราะว่ามีอะไรบ้างในห้องผมมีพัดลมติดผนัง แล้วก็มีอ่าแอร์ มีโน้ตบุ๊ก มีคอมอีกหนึ่งเครื่อง ชาร์จแบตอีกสองเครื่อง มีตู้เย็นอีกหนึ่งอัน แล้วก็ทำกับข้าวด้วย อ่า อะไรอะกระทะไฟฟ้า แล้วก็เปิดหลอดไฟข้างบนอ่ะ หลอดไฟข้างบนนั่นแหละครับ นี่แหละก็คือค่าไฟของผมอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับ แต่ถ้าเกิดของท่านผู้ชมเป็นบ้านของตัวเองอะค่าไฟก็น่าจะถูกกว่านี้นะครับ สำหรับข้อเสียก็มีประมาณนี้นะ ผมยังไม่เจอที่แบบ อ่า ที่มันข้อเสียกว่านี้นะ เปิดมาสองเดือนแบบเต็มๆนะครับ เพราะว่าผมเคยทำงานเซเว่นมาก่อนนะ ของเซเว่นอย่างเงี้ย คือแบบเขาเปิดแอร์เขาก็เปิดทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะครับ เขาก็แบบแต่เขามีหลายตัวก็จริงนะ ก็คือแบบบางร้านอย่างเงี้ย คือแบบเปิดตัวเดียวอย่างเงี้ย ทั้งวันทั้งคืนไปเลยนะ ตามที่ผมเคยทำงานมันนะ แต่แอร์เคลื่อนที่ผมก็ นี่แหละ ทดสอบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่าเปิด แปด ชั่วโมง เก้า ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง เปิดหนึ่งวันไม่ได้พักอย่างเงี้ย แอร์มันจะพัง ก็คือไม่พังครับ จริงๆครับ ผมเปิดมาแล้ว มันไม่พังจริงๆ <laughs> มันพังตรงค่าไฟนี่แหละ มันจะขึ้นอีกแน่นอน แต่สองเดือนค่าไฟเท่าๆกันเลยนะ ค่าไฟประมาณเดือนที่แล้วก็ สองพัน เดือนมาเดือนนี้ก็ สองพัน ประมาณนี้นะครับ ของท่านผู้ชมไม่รู้ว่าค่าไฟจะเท่าไหร่นะ ลองไปดูดีๆนะครับ นี่แหละครับก็จะมีประมาณนี้นะ สำหรับ ใครที่อยาก รู้อะไรหรือแบบไม่ไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์สอบถามได้นะครับแต่ผมจะไปทำการหาข้อมูลแล้วก็มาตอบให้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพราะว่าตอนนี้ผมมีคลิปที่แบบจะลงอีกเยอะมากเลยแต่ก็คือเขียนสคริปต์ไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ กด Subscribe ให้ดีมากเลย เพราะว่าคนที่แบบดูผมยังไม่ได้กดติดตามผมนี่เยอะมากเลยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Terrifying, it's terrifying that we're meant to be.